สวัสดีครับ ผมอาจารย์สุลต่าน ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมในช่องของผม สำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็นส่วนของท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ราศีตุลแต่จะเป็นดวงประจำเดือนพฤศจิกายนปี 2563 ก็ไม่อยากให้คลิปยาวแล้วเยินเยอะเกินไป เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลาขอที่จะเข้าเรื่องเลยนะครับ ลัคนาราศีตุลในเดือนนี้ถือว่าดีครับเพราะดาวประจำตัวของตัวท่านเองนั้นโคจรได้ตำแหน่งดาวเกษตรและก็มีดาวสุภเคราะห์นั้นกุมลัคนาหลายดวงแบบนี้ก็ถือว่าดีครับทำให้วิถีชีวิตตัวท่านเองนั้นมักมีความสะดวกสบายมากขึ้นมักมีคนช่วยเหลืออุปถัมภ์และรวมถึงชื่อเสียงเครดิตถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีมีความเป็นตัวของตัวเองมีความเชื่อมั่นมีความเด็ดเดี่ยวค่อนข้างดีครับ วาสนาในเรื่องของการเงินการทองของลัคนาราศีตุลนั้นโดยมากในช่วงครึ่งเดือนแรกดาวพระอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนภพการเงินโคจรตกภพอริส่งผลทำให้ตัวท่านเองนั้นมักจะมีรายจ่ายมีภาระทางด้านการเงินพอสมควรนะครับ แล้วก็ท่านอาจจะเสียเงินไปกับเรื่องบ้านเรื่องรถเรื่องภายในครอบครัวค่อนข้างที่จะเยอะในระยะนี้ ตัวท่านเองในช่วงครึ่งเดือนหลังในเรื่องของการเงินนั้นดาวพฤหัสบดีจะย้ายไปสัมพันธ์ดาวการเงินทำให้การเงินของตัวท่านเองนั้นมักมีสภาพคล่องทางด้านการเงินมากขึ้นแต่ตัวท่านเองก็ไม่ควรประมาทในด้านการใช้เงินนะครับ สำหรับวาสนาในเรื่องของการงานของลัคนาราศีตุลนั้นโดยมากดาวสุภเคราะห์ยังสัมพันธ์ถึงลัคนาค่อนข้างมากตรงนี้ถือว่าดีครับวิถีชีวิตในเรื่องของการงานก็ยังมีคนอุปถัมภ์ช่วยเหลือค่อนข้างเยอะนะครับและรวมถึงในช่วงครึ่งเดือนหลังดาวพฤหัสบดีเป็นดาวให้โชคให้คุณเป็นดาวสุภเคราะห์ใหญ่โคจรไปเล็งภพการงานส่งผลทำให้ตัวท่านเองในช่วงครึ่งเดือนหลังอาจจะมีโอกาสที่จะได้ริเริ่มอะไรใหม่ๆก็ได้การงานก็นับว่ายังดำเนินไปได้อยู่ครับ แต่ในเดือนนี้ดาวบาปพระเคราะห์ทำมุมบีบหน้าบีบหลังภพที่เรียกว่าปัตตานิอาจจะหมายถึงหุ้นส่วนก็ได้ตัวท่านเองต้องระวังมีเรื่องขัดแย้งกับหุ้นส่วนหรือคนที่ร่วมงานบางทีต้องระวังบริวารทำให้ร้อนใจในระยะนั้นได้ครับ สำหรับเรื่องความรักของลัคนาราศีตุลนั้นโดยมากสำหรับท่านที่มีคู่ครองอยู่แล้วดาวปัตตานิคู่ครองโคจรตกภพอรินะครับมักจะขัดแย้งกับคู่ครองเป็นเรื่องธรรมดาเลยบางทีมีปากเสียงไม่ลงรอยกันบางทีก็ญาติพี่น้องหรือคนในครอบครัวทำให้ความรักนั้นไม่ค่อยดีก็ได้นะครับและรวมถึงความรักความหวานแหววอาจจะดูเรียบๆคู่ครองก็มักจะสุขภาพไม่ค่อยดีมักมีความเครียดหรือเหน็ดเหนื่อยในระยะนั้น สำหรับท่านที่ยังโสดหรือยังไม่มีคู่ครอง โดยมากดาวพระอังคารเป็นดาวคู่ครองตกภพอริท่านที่ยังโสดนะครับโดยมากความรักมักมีอุปสรรคจะรักใครชอบใครก็มักจะเจอแต่คู่แข่งแต่ดาวพุธดาวพระศุกร์กุมลัคนาตรงนี้ดีนะครับถือว่าท่านยังเนื้อหอมนะครับมีเสน่ห์ติดตรึงใจเพศตรงข้ามใครเห็นใครรักใครเอ็นดูและคนที่ต้องโฉลกกับตัวท่านเองในเดือนนี้มักจะเป็นคนต่างชาติหรืออาจจะหมายถึงคนที่อายุอ่อนกว่าได้ด้วยครับ สำหรับลัคนาราศีตุลนั้นคงมีเพียงเท่านี้ครับ